สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะ react เพลงของวง G22
True
ชื่อเพลงว่า BANG
แบ่ง
คิดว่าจะเป็น P-pop
น่าจะเป็นฟิลิปปินส์
เป็นเพลงฟิลิปปินส์
ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่เด้งขึ้นมาได้ จับเลย จับมา react เลย
คือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการ react เพลงแบ่บ
ใช เพราะจริงๆเรารู้สึกว่าฟิลิปปินส์ทำเพลงดี
international ของเรา ใช่ใช่ใช่
แบบ MV อะไรอย่างเงี้ยทำดี เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะมาลองฟังวงนี้กันนะคะไป
ไปจ้า
อยู่ค่ายเดียวกับอันนั้นปะ
CS Entertainment
วีซอนปะ
เหมือนจะใช่นะจำไม่ได้ละ
น่าจะใช่
อ่ะเราดูก่อนอุ๊ย
อุ้ยสวย
สวยจริงเอาน้องขึ้นมาก่อน ที่วางอ่ะที่วางโอเค ดูมีอะไรแล้วนะดูมีเรื่องราว
สวยทุกคนเลยแม่
อุ้ยคนนี้น่ารัก
คนนี้คือแบบ
เหมือนเขาเป็นลูกครึ่งอีกทีหนึ่งปะ
เอ้ย
สวยมาก
สวยมาก ชอบความแบบมีความเท่ๆแซ่บๆอีกแล้ว
สี่คนเนาะ สวยมาก
แต่คนนี้สวยจริงสวยแบบมากๆ โอ้แรปด้วย
เขาดูคมอ่ะแบบคมอ่ะ
โอ้โห
คนนี้ก็สวย
สวยทุกคนเลยเอาจริงๆดูมีความ
มีความเฉียวเฉียวบางคนอ่ะ
อินเตอร์อะ ดูมีความเหมือนจะลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยดูฟอฟออะ
ไปทางนู้นอ่ะ โอ้ ทำไมโหดจังอะ เพลงดีอะ
ใช่เพลงดี
คนนี้ดีมากเลยอะโอ้โหเสียงคือแบบ
สวยมาก
คนนี้เสียงดีเนาะเสียงแบบเสียงร้องอะ โอ้
สวยมากอะ
จริง แต่ลุคการแต่งหน้าก็คือแบบดูแบบสายฝออ่ะ
อืม ไม่มีใครเด่นกว่าใคร
อืม วันนี้สวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก ใช่
ชอบเสียงคนเมื่อกี้อ่ะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บทุกคนโอ้โหเสียง
อืม มันมีความแข็งแรงด้วยอ่ะแล้วเสียงก็แข็งแรงอีกอ่ะงงมาก
ใช่ คือแบบสวยแซ่บแบบเท
เอ่อ โอ้ ตัวอ่อนมากนะ
ๆเป็นวงที่น่าติดตามมากพูดเลย
อืม โอ
โอ้
้ ไม่ได้เห็นนานนะเต้นอย่างเงี้ย
เต้นกับฝนเต้นกับน้ำอะนะ
เออมันเต้นยากนะเว้ยแบบ มันลื่นอ่ะ สวยมากเลย
จริง
เฮ้ย
ดีอ่ะ
ดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันดีว่ะ
เฮ้ยวงนี้แบบโอเค
ตรงนี้หน้าตามากอ่ะ
วงนี้น่าติดตาม
คือเพลงคอนเซปต์เพลงคือหมายถึงว่าคอนเซปต์เพลงมันก็ โอเคอ่ะ คือจะบอกว่าแปลกก็ไม่ได้แปลกแต่หมายถึงว่ามันดูแบบมันดูมีอะไร detail เยอะไปหมดเลยอะ ชอบมีการแรปร้องแบบ
แต่ไม่รู้นะว่านี้คือแบบเป็นเพลงเดบิวต์เขาหรือว่าเป็นเพลงไอ้นี่
ทำไมโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพลงเดบิวต์หรือเปล่าต้องลองคิดว่าไม่น่าใช่เพลงเดบิวต์แหละ เออไม่ใช่เพลงเดบิวต์เขามีเพลงเดบิวต์ อ๋อ
เมาไหม
ได้ เอ้ยเพลง BANG คือเพลงเดบิวต์ คือเพลงแรกเลยที่มี ในเนี้ย แล้วอันอื่นก็เป็นแบบ Lyric ก็เพลง BANG แสดงว่า เพลง BANG คือ เพลงเดบิวต์
ก็แปลว่าเพิ่งเดบิวต์มาใช่ไหมแต่ยังไม่มีเพลงใหม่อะไรมาใช่ปะ
อย่าง เอ๊ะแต่เป็น audio ป่ะ BABALIK มาแล้วลองไหม
อ่ะจัดต่อ
อ่ะ เพิ่มไปอีกเพลงหนึ่งทุกคน
อีกหนึ่งเพลงเลยเดี๋ยวนี้เลยด่วนมากแซงทางโค้งคนอื่นไปเลยจ้ะ
ใช่อีกหลายคลิปที่รออยู่ก็คือโดนแซงไปแล้วนะจ๊ะก็คือต่อไป
เออ น่าสนใจ
เพลงต่อไปเลยนั่นแหละชื่อเพลงว่า BABALIK อ่ะปะ
อืม
เขามาอ่านชื่อไม่ทันคนที่เราบอกว่าสวยๆอ่ะเขาชื่อแจ๊สคนผมสั้นนะชื่อ
อะไรแจ๊ส
AJ อีกคนหนึ่งอ่านยากๆอ่ะ
อีกสองคนอ่านไม่ทันเมื่อกี้
อ่าน
เออ
ชื่อยากอยู่ชื่อยาว
อันนี้จะมาแบบ feel แบบ เบาๆ
เอ้ยต้องเซ็กซี่มากแน่เลยดูดิ โอ้ยเราชุดผิวมากอะแล้วลมทะเลอะแม่
feel พลาสตินอะ
เออ โอ
โอ้โหเพลง้ช้า
เฮ้ยสวยนะสวยทุกคนเลยอะ
โอ้
อันนี้คือแบบแต่งหน้าไม่จัดอะ สวยเนาะ
เบาๆแต่สวยสวยทุกคน
อืม อืม ไม่ชอบเขาแหละเราชอบเสียงเขาแหละ อืม
มีซับเนาะ
มีซับ
เรากำลังจะบอกว่า
อยากซับอืม
ถ้าเพลงนี้เขาร้องเป็นสไตล์เนี้ยแปลว่าวงนี้ทุกคนคือร้องแรปขึ้นแบบ
อืม
เลิศอะ
ใช่
สวยเนาะ
อืม อืม ทุกคนเอาแล้ว เน็ตแกงอีกแล้วครับแม่ อะไรกันครับเนี่ย
โหดร้ายมากอะ
A few minutes later.
มาทุกคน ก็คือมามันมาแล้วเน็ตอะ
ดูต่อเนาะดูต่อจากเมื่อกี้เนาะ
เออดูต่อดูต่อ อืม โอ้โห โอ้ เซ็กซี่มากเลยอ่ะงง คือเพลงนี้คือเซ็กซี่มากเลยอะ
อืม
อื้อหือ ฉันก็พยายามจะอ่านซับไปด้วย โอ้โห
เซ็กซี่มาก
เออ
นึกถึงอะไรนึกถึงเกอรี่เกอรี่เกอรี่เบอรี่บ้านเรา
สมัยก่อนนะเนาะ
เออ
โอ้โห
ก็สวยเนาะ สวยทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ คือมันเป็นเพลงอกหักกันเนี่ย อือหืออันเนี้ยแรงมาก damage ทุก damage แรงมาก
เซ็กซี่เพลงนี้คือมีความเซ็กซี่เข้ามา
เอ อ Babalik น่าจะอ่านว่าอย่างนี้ปะ คิดว่าใช่แหละ
คือเขาอยากให้กลับมาเหรอ หรือว่าไม่ได้อยากให้กลับมา
มันเป็นคำถามเนาะไม่ถึงมันเขียนว่า why you come back why I come back to you ทำไมฉันถึง กลับไปหาคุณถามใครอ่ะกูก็เลยงงกูก็เลยอ่ะหรือว่ากูแปลผิดวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อ่านไปอ่านมาเริ่มงงกับตัวเองแล้วก็แบบเอ๊ะยังไงต่อดีวะ ยังไงต่อดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ดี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 เพลงพอนะครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าดูสองเพลงนี้ เราก็จะรู้ได้เลยว่า วงนี้เป็นแบบ ลองแรปคือแบบ
ก็ดีเออ
ได้ทุกคนอะคือทุกคนแบบทำได้ดีมาก
ทั้งแรปเต้น vocal โอ้
อืม
ลงตัวมากเลยนะ
ใช
ทุกคน่เลยอ่ะคือแบบไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะก็คือแบบแบ่งกันได้เลยอะสบายสบายอ่ะ <laughs> เออเขาเรียกว่าไง
แบบภาพรวมดีทั้งสองเพลงก็มีความแตกต่างกันเนาะอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน
ไม่รู้จะพูดยังไง ใช่ใช่ อืม
ถ้าอยากแบบ ฮึกเหิมหน่อย <laughs> ก็ต้องเพลงแรก แต่ถ้าแบบฟังแบบเหมือน
สบายสบายแต่เหมือนโดดไม่ได้สบายหรอก
มัน อย่าเรียกว่าสบายเรียกว่าแบบ
feel แบบอกหักอะรักคุดอะ <laughs> ใช่เลย
ก็ต้องเพลงที่สองนะคะ
เออ
ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะสาวๆ G22 นะคะ ก็ลองเข้าไปฟังกันได้ ไปลองเปิดประสบการณ์ฟังเพลงฟิลิปปินส์กันนะคะ
ใช่
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใช่
บ๊ายบาย